เพอขอร้องขอร้องเธอจ้าจัดจ้าดาดาเลิศคุณผู้ชมและแล้วความปังเกิดขึ้นจริง7,000ไม่เอา 8,000 ไม่อยากได้ 12,000คุณผู้ชมโอเคเลิศ เอาละค่ะกลับมาพบกับคุณป้าเซร่ามูนคนดีคนเดิมของทุกท่านอีกแล้วเช่นเคยนะคะวันนี้เจอกันอีกแล้วคิดถึงกันหรือเปล่าอ่ะวันนี้นะคะกลับมาเล่นเกมวัวนะคะวัวทองคำที่เราเคยหมานเคยปังกันเมื่อครั้งก่อนๆอ่ะนะคะเล่นในไหนก็เล่นใน PG slot แตกง่าย PG slot Wallet PG slot เอยไดเหมียวกลุ่มนะคะก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ายังไงนะคะวันนี้ลงทุนไป5,100 กว่าบาทเนาะ เดี๋ยวจะเริ่มต้นกันเล่นกันเลยนะคะอ่ะ เข้ามาค่ะเข้ามาดูกันก่อนนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะไปเริ่มต้นที่เบ็ด40 บาทเลยดีไหมหรือเท่าไหร่ดี40ไหม40แล้วกันเนาะโอเคออโต้80 ครั้งนะคะ เริ่มจ้ะไป ไป ไปโอ้โหเลิศดอกแรก30 บาทโอเคเก็บมานะคะ สำหรับใครเพิ่งเคยเข้ามาดูนะคะก็ ฝากกดติดตามกันได้เลยนะคะกด subscribe ได้เลยโอ้โหเนี่ยดอกเนี้ยมันปังเจง200เลยเมื่อกี้ โอเค ดอกนี้นะคะดอกเมื่อกี้นี้สวยมากนะคะเงียบไปเลยค่ะโอเคได้ประทัดนะได้ประทัดนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูมาชมนะคะฝากกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะก็จะเจอกันได้เช่นเคยสำหรับทริคหรือว่าเคล็ดลับดีๆนะคะส่งต่อบอกต่อความรวยความปังกันนะคะคุณผู้ชมไปจ้า46 ครั้ง45 ครั้งสุดท้ายหรือเปล่านะเดี๋ยวมาดูกันเลยอ่ะ ไป ไป นี่ก็มันแห้งอะฮะฮะอูเลิศอันนี้เลิศมากมี หีบเงินนะฮะอ่างเปล่าส้มมา ส้มมา ส้มหายเงียบนะฮะเงินมานะคะ อุ้ยเดี๋ยววัวมันจะกระโดดเด้อคุณผู้ชมไป กระโดดไหม โอ้ยไม่ได้กระโดดเลยเหรอ ยังไงเงียบเลยนะฮะ ไปหมุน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 โอ้โห เงียบโอเคมาอยู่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  เลิศ นะคะเมื่อกี้เลิศนะ ไปต่อตา ไป เลิศอันนี้หีบเงินหีบทองได้200ป่ะเมื่อกี้ เลิศมากอ่ะไปต่อกระโดดหรือยังจะกระโดดหรือยัง ไงอู้200เลยเหรอแม่ไม่ไหวนะหยอกหยอกนะฮะอ่ะเปลี่ยนใหม่จ้ะเปลี่ยนเบ็ดใหม่เป็น80จ้ะเพื่ออะไรมันจะดีนะคะเพื่อความก้าวหน้ามันจะ ขึ้นเกิดขึ้นกับเรา เครดิตอยู่ที่ 3,100 ค่ะตอนนี้ดอกแรกเจอเลย เนี่ยฮะดอกแรกเจอเลยโอเคดอก2ดอก3เจอเลย โอ้โหไม่มีเลยโอเคดอกนี้ เลิศเมื่อกี้เลิศ เลิศมาก เลิศมากเลิศมาก เงียบเลยอีดอกฟังเพลงไปก่อนแล้วกัน ดูด้วยนะคะฟังเพลงด้วยจอยๆไปโอ้โห280โอ้เลิศโอเค40 บาทเลิศตรงไหนเนี่ยจะกระโดดกระโดดโอ้โหไม่กระโดดสักที กระโดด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 ไม่กระโดดนะคะ โอ้โหไม่กระโดดเลยนะคะ กระโดดสักทีเหอะเงินกูเหลือ 2,000 แล้วอีสัตว์ ยังไง แม่ไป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  เลิศ เงียบเงียบโอ้โหเงินกูเหลือ 2,300 คุณผู้ชมกระโดดแล้วนะไม่กระโดดโดนตบอ้าวโดนตบแล้วนะ สมัยเมื่อกี้โดนตบแล้วนะอีวัวนี่ ไป ก้าวต่อค่ะก้าวแรกไม่เป็นไรค่ะ ไปกระโดดเลิศกระโดดทีอีดอกทอง ไปไปโอ้โหคูณ10ยังไงได้ไหม เฮ้ เฮ้ อ่ะต้องคูณ10แล้วนะดอกนี้ดังไงล่ะก็คูณ10ไปเลยสิคะ คุณผู้ชม ไปค่ะโอ้โห เบส80ยาวไป mega win ค่ะ 3,200 3,300 3,400 5 6 7 8 9 super mega win ค่ะ คุณผู้ชม 5,000 มาเพลงมาเพลงมา 8,000 8,000 8,000 8,000 โอเค เครดิตขึ้นมา 9,000 นะคะ 9,800 9,700 ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปต่อไปต่อ ห้ามหน่อยนะคะ สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะ
เราไปเที่ยวที่ฟาร์มกันเถอะ
ฟาร์มไหนเอ่ยฟาร์มวัวหรือเปล่า กระโดด โอ้โหเอียเอียโอ เอียเอียโอ เลิศยังไงกระโดด อีดอกทอง ไปไปโอ้เลิศเลิศดอกนี้เลิศโอ้โหโอ้โอ้ยังไงเปลี่ยน bet ค่ะ ยังไงเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนดีไหมคุณผู้ชมยังไงดี50 ครั้งกันไปเริ่ม เหมือนเดิมนะคะ bet เหมือนเดิม50 ครั้งโอ้โหดอกแรกเจอเลย400เลยดอกแรกเลยงงเลย ไป ไปนะคะส้ม ตึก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 เลิศจังหวะเพลงเลิศนะคะ เลิศยังไง 7,000 กระโดดได้แล้วเงินจะไม่มีแล้ว ยังไงไม่กระโดดเลยหรือต้องจุดธูปหรือยังไง นะคะ ไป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 ยังไง เรียกดวงค่ะคุณผู้ชมเห็นไหมเลิศเลยเรียกดวงคือเลิศเลยเมื่อกี้เลิศเลยนะฮะ โอ้โหอีดอกประทัดมาไม่ไหวกูเล่น80 บาทประทัด24 บาทอีดอกทอง ไม่กระโดดไม่กระแดดอะไรเลยเนาะ ยังไงดีคุณผู้ชมสีไปต่อเรื่องเนี่ยฮะ พอสำนี้ไหม ยังไงดี เลือกใหม่ไม่ย่อท้อขออีก50 ครั้งเหอะ เปลี่ยนเบ็ด เป็นเบ็ดแล้ว50 ครั้งไหมยังไง120เผื่อดวงจะเปลี่ยน50 ครั้งไปจบเรื่องไป อีดอกทองหายเลย6 7 7 ตาเพิ่งเข้า8ไป ยังไงเลิศเก็บมาอยู่ได้อยู่ โหคุณผู้ชมคูณ10ค่ะเลิศ120คูณ10ปังไปเลยสิคะส้มหวานค่ะคุณผู้ชม ส้มหวานส้มโชกุนส้มจี๊ดส้มอะไรมีมากมายนะคะเลือกเอาเองนะคะ แต่ดู mega win เวอร์แต่ต้อง super mega win แน่นอนโอ้ super mega win ค่ะ 6,000 6,000 ต้องใช้คำนี้ว่า 6,000 ตอนนี้เครดิตขึ้นมา 10,000 ค่ะลงทุนไป 5,000 ค่ะเลิศ เลิศนะคะ อ่ะยังไง30 25 ดอกสุดท้ายจะได้ไหมเรามาดู เฮ้ เฮ้ป้าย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 นะคะยังตัดตามยังติดตามไปเรื่อยๆประทัดยังมาเรื่อยๆ โอเคเมื่อกี้ได้ถุงทองนะคะส้มมาอีกแล้ว นะคะอ่ะยังไงต่อไหมอย่านิ่งค่ะ อย่านิ่งค่ะอย่านิ่งค่ะ ของจริงค่ะของจริงค่ะวันนี้ หมดแล้วเหรอไวมาก กดด้วยมือ กดด้วยมือเปลี่ยนดวงค่ะ ใช้ดวงตัวเองกด กดด้วยมือกดด้วยมือ เลิศ กดด้วยมือเนี่ยฮะรอบนี้ก่อน ขอลองกดด้วยมือก่อนค่ะ โอ้ยไม่เลิศเลยอีดอกไป80 บาทเหมือนเดิมเอ้ย8หมุนเอง80 ครั้งเหมือนเดิมอีดอกทอง ไป ไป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  อีดอกไม่เลิศกว่าคือการหมุนอัตโนมัตินะคะอีเหี้ย ไป จะกระโดดไม่กระโดดเนาะเอาไงจะซื้อเชือกไหมเอาเชือกกระโดดไปไหมเผื่อจะได้กระโดดอยากกระโดดบ้าง ยังไงอีวัว แหมดอกนี้แหมค่อยให้ชื่นใจหน่อยนะฮะ840กูดูดูกรูดูดูดูกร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 ู เอายังไงเนี่ยฮะเอา โอ้โห บ่ได้เลยเจ้าบ่ได้เลยนะฮะบ่ได้เลยพี่สาวมันเกิดอย่างขึ้นเกิดอย่างขึ้นเจ้า โอ้โหโอ้อีเป็นสแต็กเจ้าโอ้โห เลิศถ้วยทองมาช่วย1,200เลยหรอเมื่อกี้เนี่ยปังนะ อีดอกแต่เครดิตไม่ปังนะเหลือ3,000สุดท้าย สุดแล้วแต่ดวงค่ะ20ตาสุดท้ายแล้วแต่ค่ะอยากให้ให้ไม่อยากให้ไม่ต้องให้ค่ะ บอกเจ้าที่ที่บ้านค่ะ แหม แหมโมโหเหมือนกันนะโอ้อย่าให้ฉันโมโหนะขอได้รำคาถาก่อนโอ้สังกอยบรองกองแกงมะเร็งกังงอยสนองกองแกงมะเร็งมะเร็งมับมะเร็งกองแกงมะเร็งกองกองกระดงอ่ะโดดแล้ว พอท่องคาถาโดดเลยแม่ คุณสิเพอขอร้องคุณสิเพอขอร้อง นี่ลุ้น คุณสิเพอ คุณสิเพอขอร้องขอร้องเธอจ้าจัดจ้าดาดาเลิศคุณผู้ชมและแล้วความปังเกิดขึ้นจริงคูณ10ค่ะ ปั๊บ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 เดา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 โยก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  Mega win คุณผู้ชมตื่นเต้นมากได้เท่าไหร่เอ่ย super mega win เหรอเป็นหมื่นเหรอได้เหรอ 6,000 7,000 ไม่เอานะ7,000 ไม่เอา 8,000 ไม่อยากได้ 12,000 คุณผู้ชมโอเคเลิศ โอ้ยเหนื่อย ลุ้นเหนื่อยมากวันนี้พอเลยเนี่ยฮะใช้ energy เยอะมากอีดอกอะอีก5ตาให้โอกาสแค่นี้พอปังคือปังไม่ปังคือจบนะฮะ ยังไง 13,000 14,000 โอ้โหโอเค เดินทางกันมาที่ 13,000 บาทในเครดิตนะคะลงทุนไปแค่ 5,000 บาทเท่ากับจะได้เท่าไหร่อ่ะคุณผู้ชม เท่าไหร่อ่ะ หมื่นกว่าปะหมื่นกว่าเนาะโอเคคิดเป็นตัวเลข แบบโบโบเบคือหมื่นกว่าเล่นแป๊บๆได้หมื่นกว่ามันก็เลิศแล้วนะเอาจริงๆคุณผู้ชมสำหรับใครที่อยากเล่นเหมือนดิฉันนะคะอยากมีเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านจับกับเขาบ้างเนาะในชีวิตนี้ก็ PG นะคะสล็อตแตกง่ายค่ะสล็อตวอลเล็ตได้เลยด้านล่างลิงก์นี้นะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบวกๆนะคะหมื่นกว่าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ